เจด้าส่งมาครับส่งมาเร็ว หนึ่งสองสาม
โอ้ยมอมอกลับบ้านแล้ว
เย้
มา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 อ่ะเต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 ะ มาสู้มาม่าบอก โอ้ยไม่ให้โก้ด้วยเอาจะมาให้นิดแต่มาให้นิด
หนึ่งสองสาม โอ้โห
ไม่ใส่ผ้าใบเนาะเดี๋ยวข้างหน้าต้องใส่ผ้าใบ่มา
นี โอ้โห เจด้าโยนข้างหน้าครับมากลับมาที่เจด้าอีกครั้งตอนนี้บอลชุลมุนอยู่ที่แดนกลางครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังชมยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เจด้าเลี้ยงไว้นะครับจะตินเข้าไปแย่งบอลเตะลูกนี้วืดครับมาโอ้โห เตะมาแล้วครับเตะมาแล้ว น้องซอนเข้ามาครับซอนเข้ามาแล้ว เจด้าเจด้าถูกแย่งไปแล้วครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่แดนกลาง นี่ บอลมาแล้วครับซอนซอนเตะลูกนี้มา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ลอดขาเลย วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้น้องสนลงสนามเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหมีใบไม้ด้วย โอ้โห
ซัน ซัน เยี่ยวเยี่ยวหมาเยี่ยวหมาเยี่ยว
เฮ้ยเจ๊เองเจ๊เองระวังครับอย่าเดี๋ยวให้มันเดี๋ยว มันใกล้รถคนอื่น
มันเยี่ยวสุดยาก
โอ้โหก็เตะมัน
มันไม่เคยได้ออกจากบ้านด้วย
<laughs>
จุงไหม จะลอง